รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดนนทบุรีพลตำรวจเอกเสรีให้ปากคำปปช.ไม่มีหลักฐานทักษิณป่วยวิกฤตยืนยันจะเอาคนผิดเข้าคุกทั้งหมดวันที่ 27 มกราคม 2568 เวลา 14 นาฬิกาที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ถนนสนามบินน้ำตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติม
นะครับแล้วก็ให้การเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีการขึ้นไปที่ชั้น
กับทางเจ้าหน้าที่ปปช. ยืนยันไม่มีข้อมูลอะไรชี้
14 นะครับ
ว่า
แล้วก็
ทักษิณป่วยวิกฤตฉุกเฉินสภาพร่างกายฟิตกว่าตัวเองตอนนี้อีก
เรื่องเวชระเบียนอะไรต่างๆเนี่ยนะ ว่าจริงๆแล้วมันต้องมี
และขอเตือนผู้เกี่ยวข้องทำเรื่องส่งตัว
ใช่ไหมอย่างผมไปป่วยเนี่ย
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากศาลระวังเจอคุก 6 เดือน
นะผมก็อธิบายการป่วยของผมนะว่า
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมีเวชหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวว่า
หมอ ไอ้เรื่องป่วยวิกฤตเนี่ย หมอทั้งสมองทั้งหัวใจทั้งปอดเนี่ย
วันนี้ตนเองเดินทางเข้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาการป่วย
จะต้องเข้ามาตรวจ
ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีต่อคณะกรรมาธิการ
ว่าตอนวิกฤตเนี่ย หมอปอดจะ
การป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบปปช.
ต้องมาตรวจอย่างละเอียดเลย นะ จนกว่าจะรู้ว่า
โดยระบุว่าวันนี้มาให้การเพิ่มเติมจากการที่เคยให้ข้อมูลแล้วก่อนหน้านี้1 ครั้ง
มันเป็นเพราะอะไรแน่ สมองเปล่า ปอดหรือเปล่าหัวใจหรือเปล่าเพราะฉะนั้น หมอสามหมอเนี่ยต้องตรวจอย่างละเอียดแล้วจะมี
โดยมีหนังสือบอกไว้ชัดเจนว่าขอให้มาให้การเพิ่มเติม
การบันทึกไว้ในเวชระเบียนหมด
จากที่เคยให้ไว้ครั้งที่แล้ว
ถูกไหมฮะ จนกระทั่งแน่ใจว่ามันเป็นอะไร
โดยครั้งที่แล้วได้ให้เป็นข้อเท็จจริง
ถ้าเป็นปอด
ไปบอกไปหมดแล้ว
หมอหัวใจหมอสมองก็
แต่ว่าเวลาผ่านไปมันอาจจะมีข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
ต้องกลับไป ถูกไหมฮะ แต่มันก็จะมีตั้งแต่
จากความเห็นของแพทยสภา
บันทึกจากช่วงแรก
ข้อมูลเวชระเบียน
แล้วหลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของ
และมีข้อเท็จจริงอื่นๆปรากฏออกมาโดยวันนี้รวบรวมมามอบให้กับนายเอกวิทย์วัชระ
หมอ ที่เชี่ยวชาญทางด้านปอดที่จะรักษา จะมีบันทึก จนกระทั่ง หายป่วยออกจากโรงพยาบาลได้
วันคุ กรรมการปปช.
แล้วก็
ที่จะเป็นคนมาสอบปากคำด้วยตัวเองแต่ไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียด
อาการของผู้ป่วยวิกฤตเนี่ย อย่างผมก็ยกตัวอย่างของผมว่าผมไปนอนอยู่ 20 กว่าวันนะ
เพราะเป็นเรื่องที่จะพูดคุยกันในสำนวนการสอบ
ไอ้มวลกล้ามเนื้อมันหมดเลย
แต่สิ่งที่ตนจะย้ำคือเรื่องของระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คนเราเนี่ย ถ้าไม่ได้นอนไม่ได้เดิน นะ ไม่ได้เดินเหินไปนู่นมานี่สัก 7 วัน
เกี่ยวกับเวชระเบียน ของผู้ป่วย
10 วันเนี่ยนะ
ในผู้ป่วยนอกซึ่งเป็นหลักฐานทั่วไปที่สามารถตรวจสอบได้
มวลกล้ามเนื้อแย่แล้ว ฉะนั้นผมเนี่ย 23วันนะ หมอก็ต้อง
และขอยืนยันว่าผู้ป่วย
นะพาผมเดิน
ในต้องทำบันทึกข้อมูลเวช
นะ
ที่ไปชั้น14 เป็นไงคะ
ระเบียนทุกคนดังนั้น
เนี่ยพาพูดถึงอาการตัวเองก่อน
เป็นเรื่องที่ปปช. ต้องตรวจสอบว่ามีการส่งข้อมูลเวชระเบียนมาครบหรือไม่
หมอต้องพาเดิน นะครับให้มวลกล้ามเนื้อกลับมา
ซึ่งปปช. ก็มีกฎหมายว่าหากไม่ส่งเวชระเบียนมา
กลับไปก็ต้องมาออกกำลัง นะที่การไป
ถือว่ามีความผิดแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไร
ของคุณทักษิณที่ชั้น 14อ้างว่าวิกฤตใช่ไหม
สำหรับกรณีที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุว่าการที่นายทักษิณจ่ายค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลมีใบเสร็จหรือเป็นหลักฐานการรักษาพยาบาลอยู่แล้ว
อ้างว่าวิกฤตเพราะฉะนั้นไปถึงเนี่ย มันจะส่งขึ้นไปนู่นชั้น 14อะไรไม่ได้หรอก ชั้น 14นั้นต้องผู้ป่วยออก จาก ICU แล้ว นะครับหายป่วยวิกฤตแล้ว
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ย้อนว่าใบเสร็จที่ไหนก็มีแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าผู้ป่วยวิกฤตหรือไม่
ถึงจะไปพักชั้น 14 แต่กรณีทักษิณป่วยวิกฤตเพราะฉะนั้นไปถึงโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย แพทย์
ถ้าไม่ป่วยวิกฤตจะส่งไปโรงพยาบาลตำรวจได้อย่างไร
ทั้งสมองหัวใจปอดก็ต้องมาตรวจหมดใหม่หมด
และประเด็นกำลังรอที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาแผนกคดีนักการเมืองว่าจะมีคำสั่งออกมาอย่างไร
ใช่ไหมฮะเพื่อให้รู้ว่าตกลงไอ้วิกฤตเนี่ยมันวิกฤตที่ไหนที่ปอดที่หัวใจที่สมอง ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร
ให้ไต่สวนหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องที่กรมราชทัณฑ์ส่งผู้ป่วยไป
นะ แล้วถ้าวิกฤตก็ต้องอยู่ที่ ห้อง ICU เนี่ยเพื่อรักษาไม่ใช่ส่งไปชั้น 14 แต่นี่
โดยไม่ได้รับอนุญาตศาล ผิดกฎหมายหรือไม่ ซึ่งหากวินิจฉัยว่าให้ไต่สวนก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
พอมาถึงปุ๊บส่งขึ้นไปเลยเนี่ย แสดงว่ามันไม่วิกฤต
ซึ่งใครที่ส่งผู้ป่วยไปโดยไม่ขอศาลคนเหล่านั้นก็ต้องรับผิดชอบซึ่งมีโทษจำคุก
ใช่ไหม แล้วก็ ท่านกรรมการถามผมว่าเนี่ย
6 เดือน
เพราะผมเคยให้แนะนำไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วเนี่ยว่า
พลตำรวจเอกเสรีย้ำว่าผู้ป่วยวิกฤตจริงต้องมีอาการตรวจสมองหัวใจและปอด
เจ้าหน้าที่ ที่ส่งเนี่ย
แต่กรณีนายทักษิณไม่มีหลักฐานการตรวจใดๆแม้กระทั่งจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ไปดูห้องผู้ป่วยยังอ่ะ นะก็ยังแล้วคุณจะรู้เหรอว่าผมพูดจริงพูดเท็จ
และหากป่วยวิกฤตจริงก็จะไม่มีการส่งไปที่ชั้น 14 ทันที
ในคราวนี้ก็เลย ชวนผมว่า เดี๋ยว
จะต้องมีการ
จะไป ดูที่ชั้น14 หน่อยจะโอเคไหม
ตรวจซ้ำเข้าห้องฉุกเฉินก่อนแต่กรณีนี้ไม่มีข้อมูลใดๆ
แล้วก็โอเค เพราะเราต้องการให้
และขอยืนยันว่าหากมีการช่วยเหลือหรือมีผู้ที่
ความถูกต้องมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ ถ้าทางนี้นัดวันไหน
มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีทั้งหมด
ก็ยินดีที่จะ พาไป จะไปชี้ห้องให้ ดูแต่นัดกันวันไหนจะไปดูห้องผู้ป่วยก็จะพาไป
ค่ะ อืม
นะครับ
เอาใครติดคุกได้บ้างคะเนี่ย
หมดเลย
ใครบ้างคะ
ก็12 คนที่ถูกกล่าวหานี่ใช่ไหมรวมไปถึงรัฐมนตรีด้วยถึงคุณทักษิณด้วย แล้วผมยังแนะนำบอกว่า ตอนที่จำได้ไหมตอนที่คุณทักษิณเข้าโรงพยาบาลใหม่ๆกรมราชทัณฑ์ก็อนุญาตให้ครอบครัว10 คน ใช่ไหมดูซิแต่ละคนจะโกหกเปล่า นะ โกหกจะได้ติดคุกกรรมการยังบอกโอ้อย่าหาเรื่องให้ผมเลย <laughs> แต่ การรวบรวมพยานหลักฐานต้องเอาให้ได้ทุกทางใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นก็ต้องไม่รู้จะเชิญหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะเป็นอำนาจของกรรมการเขา
แต่ท่านพร้อมไปชั้น14ทุกเมื่อเลยนะคะ
ก็นัดมาว่างแล้วก็ไปนัดให้ตรงกันแค่นั้นเอง
โอเค
เดี๋ยวไปติดตามศาลฎีกาได้ยังเนี่ยศาลว่าไง
ยังไม่เห็นอ่าน
ไปเอาในข่าวนั้นสำคัญ
ขอบคุณค่ะ
นะ
แล้วถ้าเขาไม่
ครับ